มาดูเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะ มีการพบเหรียญบาทแปลกนะคะ ซึ่งมีเพียง 1 ใน 200 ล้านเหรียญนะคะ แล้วก็เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นในปี 2533 ค่ะ ผู้สื่อข่าวค่ะได้รับการติดต่อจากนายวิชัยแซ่ยงนะคะ อายุ 79 ปีค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 48 ถนนจันนิเวศ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ บอกว่าตนเองค่ะได้เก็บเหรียญบาทได้ 1 เหรียญค่ะอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะที่แปลกแตกต่างไปจากเหรียญบาทปกติค่ะ แล้วก็สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2533 นะคะ โดยเหรียญบาทดังกล่าวค่ะ ผลิตออกมาประมาณ 200 ล้านกว่าเหรียญนะคะ แต่ว่าเหรียญที่นายวิชัยเก็บสะสมไว้ได้ค่ะ ก็เป็นเหรียญบาทที่แปลกไปจากเหรียญเดิม ซึ่งสร้างในปีเดียวกันนี่แหละค่ะ คือลักษณะของเหรียญบาทด้านหน้าค่ะ ซึ่งเป็นรูปภูมิพลอดุลยเดชนะคะ รัชกาลที่ 9 ที่บริเวณจมูกคาง แล้วก็ใบหูมี 2 ชั้นนะคะ ซึ่งจะต่างไปจากเหรียญธรรมดาที่สร้างปีเดียวกันนั่นเองค่ะ ก็นับว่าเป็นเหรียญที่แปลกแล้วก็หาได้ยากมากๆเลยทีเดียวนะคะ